เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราตัวแทนจากโรงเรียน
มหาภาคประสาททองอุปถัมภ์
ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเรื่อง
โรงเรียนสื่อสารดี
เป็นที่ทราบกันดีว่าปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียน เป็นปัญหาใหญ่ที่พบขึ้นได้ในประเทศของเรา ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายทางร่างกายหรือความเจ็บปวดทางจิตใจ อันเกิดจากสาเหตุประการหนึ่งคือการพูดเชิงลบต่อกัน พวกเรากลุ่มนักสื่อสารดีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงอยากปลูกฝังและสร้างสังคมที่ดีให้เกิดขึ้นในโรงเรียน ด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมให้เป็น
สังคมสื่อสารดี
ส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณธรรม ด้วยเชื่อว่าหากเราสื่อสารต่อกันด้วยพลังบวก พูดในความดีของผู้อื่น จะลดปัญหาการบูลลี่ และเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันให้เกิดขึ้น ดังนั้นเราจึงจัดทำโครงการ โรงเรียนสังคมสื่อสารดีขึ้น โดยมีจุดประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ และเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะด้านการสื่อสารของนักเรียน ให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของการสื่อสารเชิงบวก ลดปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียนบ้านและชุมชน สาม เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูแด่นักเรียนที่ทำความดีและนักเรียนที่มีพฤติกรรมการสื่อสารดีค่ะ
พวกเรามีการดำเนินงานโดยการสำรวจปัญหาและระบุประเด็นปัญหาค่ะ จากการสังเกตพฤติกรรมนักเรียนพบว่า นักเรียนมีพฤติกรรมพูดถึงผู้อื่นในทางที่ไม่ดี มีการบูลลี่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง และมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ เราจึงประชุมเพื่อหาสาเหตุของปัญหาที่แท้จริง และคิดหาวิธีออกแบบกิจกรรมเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาค่ะ โดยเชื่อมโยงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาได้แก่ปิยวาจา และพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และหลักธรรมที่พวกเราใช้นะคะ คือปิยวาจา หรือการใช้วาจาประสานไมตรีนั่นเองค่ะ ซึ่งพวกเรานำมาประยุกต์ใช้ให้นักเรียนทุกคนมีทักษะในการสื่อสารพลังบวก ที่นำไปสู่การเกิดพฤติกรรมการทำความดี โดยมีพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ความว่า หลักของคุณธรรม คือการมีจิตใจที่เป็นกลาง ก่อนจะพูดจะทำสิ่งใดนั้น ควรหยุดตระหนักคิดเสียก่อน รวบรวมสติให้ตั้งมั่น และเมื่อฝึกทำจนคุ้นเคยและชำนาญแล้ว จะเกิดความคล่องแคล่ว และจะช่วยสามารถนำไปแสดงความรู้และความคิดในเรื่องต่างๆ ให้กับผู้ฟังได้อย่างเข้าใจง่ายค่ะ ทั้งในหลักของวิชาและหลักของคุณธรรมค่ะ ตามหลักธรรมและการสื่อสารดังกล่าวนะคะ สอดคล้องกับโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนสื่อสารดี คือ สอนให้นักเรียนคิดให้ดีก่อนพูด ก่อนจะพูดประโยคใดออกมานั้น ควรคิดให้ดีเสียก่อนว่าจะเกิดผลกระทบกับผู้อื่นหรือไม่ และหากนักเรียนมีการสื่อสารเชิงบวกอยู่อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยพัฒนาให้เราและคนรอบข้างมีชีวิตและการใช้ชีวิตประจำวันให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
และการออกแบบวิธีแก้ปัญหานะคะ พวกเราได้ขอคำแนะนำจากคุณครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม ประสานความช่วยเหลือและขอความร่วมมือจากพระอาจารย์สมพงษ์ทิตมโน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
หลังจากได้รับคำแนะนำเรียบร้อยแล้วนะคะ จึงจัดกิจกรรมไปทั้งหมด หก กิจกรรมด้วยกันค่ะ หนึ่ง กิจกรรมสื่อสารสร้างพลัง เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นให้นักเรียนนั้น เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของการสื่อสารดี และเรายังเอากิจกรรมนี้ลงไปสู่ครอบครัวอีกด้วยนะคะ ส่งผลให้ลดความขัดแย้งในครอบครัว และสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวค่ะ สอง ละครสั้นปลุกพลังสื่อสารดีและพลังแห่งความดี เป็นกิจกรรมที่สื่อสารกันผ่านละครสั้น ซึ่งมุ่งเน้นให้เห็นถึงข้อคิดของการสื่อสารนั่นเองค่ะ สาม กิจกรรมการเล่าความดี เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนนั้นได้เล่าความดีของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ สี่ กิจกรรมบันทึกพฤติกรรมการทำความดีและการสื่อสารดี เป็นการบันทึกพฤติกรรมโดยใช้ Google Studio ซึ่งผู้บันทึกจะเป็นครูประจำชั้นค่ะ ห้า กิจกรรมห้องเรียนของเราเป็นคนดี ซึ่งจะมีการรวบรวมคะแนนของในแต่ละห้อง มีการบันทึกคะแนนเป็นประจำและอย่างต่อเนื่อง จนได้คะแนนที่สูงสุดของในแต่ละเดือนมา และจะได้รับรางวัลสนับสนุนจากทางโรงเรียนค่ะ หก กิจกรรมประกาศเกียรติคุณและมอบทุนการศึกษา รางวัลยกย่องนักเรียนสื่อสารดี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะนำผลคะแนนของทุกคนนั้นมาประกอบการพิจารณา เพื่อเพิ่มโอกาสในการรับทุนการศึกษา และคัดเลือกนักเรียนที่ได้รับโล่รางวัลนักสื่อสารดีสีบกจนั่นเองค่ะ
พวกเรากลุ่มนักสื่อสารดีได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงงานคุณธรรมโรงเรียนสื่อสารดี ในระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สามารถดำเนินกิจกรรมครบตามทั้งหกกิจกรรม และบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการจากการดำเนินงานค่ะ โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ นักเรียนร้อยละแปดสิบสาม มีพฤติกรรมเห็นคุณค่าและความสำคัญของการสื่อสารพลังบวก สูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ต่อมานะคะจะเป็นร้อยละความดีของนักเรียนทั้งโรงเรียน หลังจากการทำกิจกรรมตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงเดือนธันวาคม มีการทำความดีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
พวกเราโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเรื่อง โรงเรียนสื่อสารดี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ